ลูกแพ้ยุงเป็นตุ่มเป็นรอยดำจะทำยังไงดี มี้แอนมีวิธีมาแนะนำปลอดภัยชัวร์ไปดูกัน สวัสดีค่ะ มี้แอนค่ะ การที่พาลูกไปนอกบ้านนะคะ เป็นสิ่งที่จำเป็นมากสำหรับบ้านเราเลยนะคะ เพราะว่าการที่ให้ลูกได้เล่น ได้เจอประสบการณ์อะไรใหม่ๆเนี่ยจะส่งผลดีต่อทั้งพัฒนาการ พฤติกรรม แล้วก็อารมณ์ของเด็กๆนะคะ แต่การใช้ชีวิตนอกบ้านเนี่ยสิ่งที่ต้องระวังมากๆเลยก็คือเรื่องของแมลง ยุงนะคะ แล้วก็พวกผดผื่นคันจากอากาศร้อน แล้วก็จากการแพ้ทั้งหลายเนาะ และในส่วนบ้านเรานะคะ ไม่ว่าจะทาป้องกันยังไงนะ ก็มักจะชอบเผลอโดนกัดอยู่บ่อยๆค่ะ แล้วยิ่งถ้าเกิดยุงหรือแมลงกัดแล้วเนี่ยมักจะชอบทิ้งรอยดำเอาไว้ซะด้วย และสำหรับเด็กๆโดยเฉพาะเด็กแรกเกิดนะคะ การที่จะหายาทาที่ช่วยลดอาการคันลดผดผื่นลดการอักเสบเนี่ยเป็นสิ่งที่ต้องระมัดระวังอย่างมากพอเป็นแม่แล้วเนี่ยการที่จะเลือกผลิตภัณฑ์ให้กับลูกนะคะ ก็ต้องอ่อนโยนปลอดภัย เห็นผลจริงแล้วก็ไม่ทำให้เกิดผลข้างเคียง ยิ่งถ้าเกิดมาจากธรรมชาติด้วยแล้วเนี่ยยิ่งสบายใจเลยค่ะ มี้แอนมี item ที่กำลังใช้อยู่ตอนนี้มาบอก ตอนนี้มี้แอนใช้ตัวนี้เลยค่ะ babini soothing cream นะคะ ตัวนี้มี้แอนใช้จริงกับอิงฟ้าเคียงดาวแล้วก็ตัวมี้แอนเองนี่ เนื้อครีมของเขานะคะ จะเบาๆ ทาแล้วซึมดีเลยค่ะ ไม่หนักผิว ส่วนกลิ่นเนี่ย ก็จะแบบกลิ่นอ่อนๆ แทบไม่มีเลย ซึ่งส่วนตัวมี้แอนเนี่ยเป็นคนที่แพ้ยุงลูกก็เช่นกันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่โดนยุงกัดนะคะ จะเกิดเป็นตุ่มนูนแบบคันแล้วแบบบางทีเกาจนแบบนอนไม่ได้เลยนะคะ ยิ่งเกาเนี่ยก็ยิ่งเป็นแผลอีก ซึ่งตัว babini soothing cream เนี่ยเขาไม่มีสารระคายเคืองเลยนะคะ เพราะฉะนั้นสามารถใช้ตั้งแต่แรกเกิดเลย ไม่มีสเตียรอยด์ไม่มีพาราเบน ไม่มีแอลกอฮอล์ไม่มีน้ำหอม เพราะฉะนั้นอ่อนโยนแล้วก็ปลอดภัยกับลูกๆนะคะ และจากการที่มี้แอนใช้เองกับลูกๆแล้วก็ตัวเองนะคะ มาเกือบเดือนเนี่ยก็รู้สึกได้เลยว่าเห็นผลนะคะช่วยลดการคันลดการอักเสบของผิวได้เนาะและยังทำให้ผิวแข็งแรงแล้วก็ชุ่มชื้นมากขึ้นด้วยนะคะ ซึ่งตัวนี้เขาใช้สารสกัดจากธรรมชาตินะคะ ตัวแรกเลยคือ Defensil นะคะสารสกัดจาก Defensil นี่นะคะ Defensil เนี่ยคือเป็นสารสกัดจากพืชสามชนิด เป็นตัวสำคัญเลยช่วยลดอาการคัน ลดการอักเสบบวมแดงต่างๆนะคะ และนอกจากนี้ยังทำให้ผิวแข็งแรงมากขึ้น เหมือนเป็นการเสริมเกราะป้องกันให้กับผิวนั่นเอง และตัวที่สองนะคะก็คือสารสกัดจากหอมแดง ซึ่งตัวนี้จะเป็นตัวช่วยในการลดรอยแดงแล้วก็รอยดำนั่นเองและนอกจากนี้ก็ยังมีสารสกัดจากแร่หางจระเข้แล้วก็ hyaluronic acid ซึ่งจะเป็นตัวสำคัญที่ช่วยให้เกิดความชุ่มชื้นกับผิว และที่สำคัญนะคะ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้เขาได้รับเครื่องหมายนะคะ ที่บ่งบอกว่าได้ผ่านการทดลองจากสถาบันผิวหนังแล้วว่าไม่ทำให้เกิดอาการแพ้ เพราะฉะนั้นมั่นใจสามารถใช้ได้กับลูกนะคะ ได้ตั้งแต่แรกเกิดเลย มีตัวนี้ติดบ้านไว้ใช้ได้กับทุกคนในบ้านตั้งแต่เคียงดาว อิงฟ้าแล้วก็ตัวมี้แอนก็ใช้นะคะ ช่วยตุ่มยุงกัดยุบเร็วขึ้น แถมไม่ทิ้งรอยดำแล้วก็ช่วยเรื่องผื่นแพ้ผื่นคันลดอาการบวมแดงตอนนี้กลายเป็นตัวช่วยที่มี้แอนมีติดบ้านติดกระเป๋าเรียบร้อยแล้วค่ะ หาซื้อได้ที่ร้านขายยาทั่วไป วันนี้มีแอนขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เอาไว้มีไอเทมเด็ดๆดีๆ จะมาแชร์มาบอกเล่าให้ฟังกันอีก ไว้เจอกันคลิปต่อไปนะคะ วันนี้ไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย